กับการปกครองคณะสงฆ์เท่านั้น แต่ยังอุปการะโรงเรียนวัดกาหลงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2482 และทำหน้าที่ครูสอนพระปริยัติธรรมในปีพุทธศักราช 2485 อีกทั้งยังได้เป็นกรรมการตรวจธรรมสนามหลวงในปีพุทธศักราช 2495 แสดงให้เห็นว่าท่านทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อการศึกษาของพระสงฆ์และลูกหลานชาวบ้าน
ด้านสมณศักดิ์ หลวงพ่อสุดได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เรื่อยมา ตั้งแต่พระครูสัญญาบัตรชั้นตรีในปี 2490 เป็นชั้นโทในปี 2511 และในปี 2517 ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก ในราชทินนามเดิม พระครูสมุทรธรรมสุนทร แม้หลวงพ่อสุดจะมิใช่คนสมุทรสาครโดยกำเนิด แต่ด้วยความเมตตา